จำเรียบสู้บัด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรเลี้ยงตนนะครับ ข้าวเหนียวครับ แม่จะทำอ่า ข้าวหมาก โอ้ คิดชื่ออีก <laughs> ทำข้าวหมากนะครับ ตอนนี้ก็รอให้ข้าวเหนียวมัน เย็นนะครับ ที่นึ่งเสร็จแล้วนะครับ รอให้เย็นแล้วก็จะ ผสมแป้งนะครับ แป้งอ่าข้าวหมากนะครับ แป้งก็จะมีอยู่สองแป้งด้วยกันนะครับ จะมีแป้งข้าวหมาก กับแป้งอ่าแป้งเหล้านะครับ ที่เขาใช้ทำอ่าสาโทนะครับ ก็คือทำแบบกระบวนการแบบเดียวกันนะครับ เหมือนกันหมดทุกอย่าง นะครับ แต่จะต่างตรงที่ว่าอ่า ข้าวหมากนี้ เอ้ยข้าวเอ้ย ข้าวหมากนี่จะไม่ใส่น้ำ นะครับ แต่ถ้าเป็นเหล้าจะใส่น้ำนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นพอเริ่มมีน้ำนะครับ เราก็จะใส่น้ำมะพร้าวนะครับ มะพร้าวอ่อน หรือมะพร้าวแก่ก็ว่ากันไปแล้วแต่จะเก็บได้นะครับ อร่อยครับ ทำกินเองนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบมากนะครับ เมื่อก่อน ไม่ว่าจะเป็นข้าวหมาก หรือว่า สาโทหรือเหล้าโทเนาะ ชอบมากนะครับ เมื่ออ่า โอ้เป็น สิบปีแล้วครับ ที่อ่า ไม่ถึงสิบปี แต่ว่าสิบปีที่แล้วนี่ชอบมากนะครับ ดื่ม อร่อยมันหวานนะ <laughs> ก็เมาเละเทะว่ากันไปเนาะ <laughs> แต่ทุกวันนี้ไม่เอาเลยครับ แอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับ คือเราอดีตตัวเองให้ฟังเนาะ <laughs> ไม่ได้หันพัดลมมาทางนี้เนาะ เออ จะได้รีบเย็น จะได้รีบผสม แล้วก็ จะได้ เก็บนะครับ ต้องนั่งรอนาน ผมไปย้ายอ่ะ พัดลมมา ผมจะให้ดูแป้งนะครับ ไหนอ่ะ อ๋อไม่ถึงอีก นี่แป้งนะครับ นี่ลักษณะแป้ง มันเหมือนไอ้ขนมอะไรนะ ขนมไอ้นั้นนะที่เขาขายถุงละสิบบาทยี่สิบบาทนะ คล้ายกันนะครับ ที่เขานี่ลอกเลียนแบบนะครับ อะไรขนมแต่หรอกนั่นแหละ กินแล้วก็ชอบติดฟันติดคอนะ <laughs> นะครับ แต่อันนั้นมันเป็นขนมมันกินแล้วมันไม่เมาเนาะ นี่เป็นแป้งนะครับ แต่ถ้าเหล้าโทเนาะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เหล้าโทนี่ถ้าอยากให้มันหวานนะครับ เขาให้ใส่แป้ง อ่าข้าวหมาก นะครับ แป้งข้าวหมากผสม ด้วยนะครับมันจะมีรสชาติหวานนะครับ จะออกหวานมากเลยนะครับหวานจนติดคอนะ
បុកហរហ្នឹងបាទ ខ្ញុំលៀងបាយចង់លៀងបាយទៀតអឺ
นี่นะ
ចង់លៀងក្លាក់លើយ៉ាងណា
อ๋อ ต้องล้างก่อนนะครับ เอาเอานึ่งเสร็จแล้วให้เย็นแล้วก็ ล้าง เดี๋ยวก็ค่อยเอามาคลุกกับแป้งนะครับ <laughs> ผมลัดขั้นตอนไปหนึ่งขั้นตอน เหล้าโทก็เหมือนกันใช่ไหม
อืมไม่ต้อง
เหล้าโทไม่ต้องล้าง อ๋อ คลุกคลุกแป้งได้เลย
ไปเลย
แต่ต้องเทน้ำไปด้วยใช่ไหมนิดนึง เทไหม
ไม่ต้องเทก็แค่จุ่มมือให้เปียกๆคลุกเวลาติดมือ
อ่า ไม่ต้องเทน้ำนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วเพราะว่าเคยทำนานแล้วนะครับ <laughs> พอผ่านไปประมาณ เจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันนี่ข้าวจะยุบเป็นน้ำหมดนะครับ <laughs> น้ำเกือบหมดนะครับ เจ็ดวัน
มีสองคืนก็กินได้แล้วสองคืน
นะครับ ถ้าเป็นเหล้าโทนะครับ
เย็นเย็น
แต่ถ้าเป็นอ่าข้าวหมากก็สองคืนก็เป็นแล้วนะครับ
เราจะกินแบบนี้
แช่ตู้เย็น
โอ้เจียนเอาเจียน
อร่อยครับ คนที่ชอบนะ ผมก็ชอบครับ แต่ทุกวันนี้ไม่กินแล้ว มันถือว่า เป็นส่วนผสมของเครื่องมึนเมาโดยแอลกอฮอล์เนาะ เป็นในแอลกอฮอล์เหมือนกันนะครับ แต่มันก็อาจจะไม่อ่า แรงเท่าอ่า แอลกอฮอล์แค่นั้นแหละครับ ที่มี เปอร์เซ็นต์เยอะกว่า ประมาณนั้นเนาะ นี่แม่ก็กำลังอ่า บดแป้งนะครับคือ ทำให้แป้งมัน ละเอียดนะครับ กลัวพัดลมพัดนะครับ ปลิว เดี๋ยวให้แม่ล้างแล้วก็จะ ผสมนะครับคลุกนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อเนาะ อ้าว ล้างเสร็จแล้วครับ อืม แล้วก็ต่อไปจะผสมกับแป้งครับ อืมแป้งที่ ตอนนี้นะครับ มันมีอันนี้ไหมต้องว่าข้าวกี่กิโลต่อแป้งอะไรอย่างนี้นะ
อันนี้ข้าวสองกิโลนะ นี่นะ
เนาะ
ข้าวสองกิโล ใส่แป้งหนึ่งครึ่ง
อืม
ชุดก้อนก็เหมือนกัน
แป้งก็ถ้าพูดงี้เอ้ยแป้งนี้ถ้าพูดง่ายก็หัวเชื้อยีสต์นั่นแหละครับ คลุกไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่าแป้ง จะหมดนะครับ ค่อยๆใส่ทีละนิดทีละนิด
จิลเฮกลับเจกจัง ฉัน
ถ้าคนที่ทำขายก็อะไรนะ ห่อด้วยใบตองนะครับ
ไม่ต้องแบบกระดักอาสเด สนะ ดักนมเป็นไง กล่อง
เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวแม่ก็จะ ตัก
กลองอันนี้
ใส่กล่องแล้วก็เอาเข้าตู้เลยบอก หรือเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ตรงนี้เลย มดมันไม่ขึ้นหรอกพรุ่งนี้ค่อยเอาเข้าตู้
อ๋อเก็บไว้หนึ่งคืนนะครับ
ไปตู้กับข้าวแล้ว
แล้วก็ค่อยเอาเข้าตู้เย็นนะครับ
ตู้กับข้าว
บอก
ตู้เย็นไอ้เลื่อนเนาะมันจะนังเกิด
อ๋อมาเก็บไว้ก่อน
อืม
นะครับสัก สองคืน
สองคืนสามคืน
สามคืนอย่างช้านะครับ
เร็วก็ บ้านเบอร์สี่กรอบแช่ตู้เย็นให้
ถ้ากลมมันแรงก็เอาเข้าตู้เย็น <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรนะ <laughs> เป็นเหล้านะ เสร็จแล้วครับ
โอเคก็ได้ค่ะจะเดียว
อย่างนี้ก็ถ้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ทุ่ม
เอาอะไรมาปิดแค่นั้น
อยากทุ่มเดียว
จบนะครับแต่อันนี้แม่จะตักใส่กล่องนะครับ
มันใส่ตู้กับข้าวไม่ได้นะมันจะใหญ่มากกะละมัง
เสร็จแล้วครับเป็นอาซิดนะครับ ก็ นั่นแหละตามที่บอกนะครับตักใส่กล่องหรือบางคนก็เอาใบตองมาห่อเนาะ นี่
หรือเอาบายเฮียสิเจซีเพื่อนเรียกหน้าเหรอ
กล่อง สำหรับคลิปนี้ก็อำลากันเพียงเท่านี้นะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ